ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็มาด้วยการนะครับ Facebook ขึ้นนะครับ เปิด ใช้การป้องกันขั้นสูงนะครับ เพื่อปลดล็อกบัญชีของคุณนะครับนะไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับ พอเปิดไปปั๊บนะครับ ก็ส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ บางท่านเจอหลายเคสมากครับแบบนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อมต่อกับ WhatsApp ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ หรือว่าใช้งานนะครับ แต่ว่ารหัสผ่านไม่ส่งไปที่ WhatsApp สักทีนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับนะเคสนี้ผมใช้เวลาประมาณ 1 วันเต็มๆนะครับในการเข้าไปกู้นะครับ ในการกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับ หลังจากที่มัดจำแล้วนะครับ ผมจะเข้าไปดูให้นะครับ ในการเข้าไปดูนะครับต้องขออีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ คนเล็กนักเรียนโตนะครับนะ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ตอนนี้มันล็อกอยู่นะครับทำให้เราไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปปลดล็อกได้แล้วนะครับนะ ผมก็ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับ เข้าไปดูให้นะครับ แล้วก็ต้องขอรูปตัวเองนะครับที่เห็นหน้าชัดเจนนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ว่าเราเป็นเจ้าของ Facebook นั่นเองนะครับนะ ผมก็ใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับนะก็สามารถที่จะ เข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปปลดล็อก Facebook ได้แล้วนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ Facebook ขึ้นรักษาความปลอดภัยนะครับปลดล็อกไม่ได้สักทีนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวมันจะล็อกถาวรนะครับ สามารถกดที่ใต้โพสต์นะครับ มันจะมีเบอร์โทร ID Line ผมอยู่นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ